ขัดเข้า นี่ไง
เฮ้ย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 
มัดหัวไหม
ไม่ไม่รู้นึกว่าต้องเกี่ยวขา เกี่ยวขามันจะมา เย้
กระดึกกระดึกกระดึก นี่ เก็บแต้ม เย้ เห็นไหม ห้าแต้มแล้วปูเป้ โอ้โหย ฮึบ ฟึบ ดูดิโอ้โหอย่างเงี้ย ตู้ง่ายๆมีไม่เล่น เฮ้ย
เขี่ย เขี่ยให้มันมาอีกที
โอ้โหเฮ้ยเหลือสองเหรียญ
เขี่ยให้มันมาอีกทีงั้นก็เข้าลึกกว่าเดิมหน่อย
ไม่ไม่ มานี่มานี่
อ๋อ
ลอง
เมื่อกี้ก็อย่างเงี้ย
จริงๆมัน นี่ไง
อ้าวทำไมลงอ่ะ
ฮึบ อืมไปถ่ายเลย เย้
อ้าวไม่ยอมเอาออก
ก็เก็บ เอามาแล้วครับวันนี้เราแลกแต้มได้น้องชินจังนะครับ
นี่
นี่เฮ้ย
มังกรมีแมว
อ่าเราต้อนรับตรุษจีนนะครับชินจัง
นี่ secret มังกรทอง
อ๋อเป็นชุด secret เหรอพี่เป้
อันถ้าอันนี้ถ้าได้ secret มังกรทอง
secret มงคลทอดมาเราจะมา
ก็มี มีเสือ
สุ่มจากทางร้านหนึ่งกล่องเลยนะครับนี่
อืมตัวไหนก็น่ารัก
ใช่มีหลายแบบเลยโอเค มาครับพี่เป้กำลังจะสุ่มแล้วนะครับ นี่ background สวยๆโอเค
ชุบ
มาเลยมาเลย เฮ้ยโอ้ยอย่างน่ารักอะครับ
เยลโล่แล้ว
โอ้ยน่ารักน่ารักครับ อุ้ยสาวกชินจังเลยนะครับ ต้องมาแล้ว CU Catcher เย่ เฮ้ยหมาก็น่ารัก
มาคู่กันเลย
เย่
แต่
เย่
เด็กที่ทำงานได้เนาะ ยันน่ารักมากเลย
แน่นอนเลย น้องหมา character เขาเปลี่ยนหมดเย่